จะเป็นปลานิล
โยนถุง
ปุ๊บ โอ้
โอ้ตัวใหญ่เลย
สวย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไป
เอา
อันนี้
สาม 2 1 action วัน
โตเต
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเต๋นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาหว่านแหอีกแล้วนะครับหมายก็ประมาณนี้แหละ ไปเดี๋ยวเรา จะต้องไป กักรางก่อนแล้วก็จะต้องขุดไม้ขึ้นด้วยครับ ไม้ขึ้น หอยเชอรี่ด้วย
อืม
ทำได้หลายเมนูนะหอยเชอรี่นะก็กองไว้ก่อนนะครับ เราต้องขุดไม้ขึ้นก่อนเนาะเราจะหว่านแห อันนี้สีพูนี่ไข่หอยเชอรี่นะ
อืม ไหนอ่ะ
ไข่หอยเชอรี่นะครับ
อ๋อ
นี่แหละไข่หอยเชอรี่สีพูเลยไปดูพูไม้ขึ้นก่อน ไม่หวานปลา
โอ้ อันนี้ปลานิลเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อุ้ย เดี๋ยว
มาหนึ่งแต้มนะครับ
ตัวหนึ่ง
เจออีกแล้ว มุดอีกแล้วครับ ปลานิลนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะนี่ปลานิลนะครับคางไม่ดำนะปลานิล มาอีกแล้วครับนี่
ข้างบนเนี่ย3-4 ตัว
3-4 ตัว
นี่
เดี๋ยวรอชมผลงานเรื่อยๆครับ อีกแล้วครับ ขาโยน โยนมานี่ มานี่ โยนมาปลาอะไร
ปลานิล
ปลานิลอีกแล้วครับ
ชานี่ได้ประมาณโอ้โห10 ตัวแล้วมั้งข้างบนนะ ปักดูหน่อย
ดูดิ ได้อีกแล้วนะครับปลานิล
ปลานิลเยอะมาก10 ตัวข้างบนน่ะ
<laughs>
ชาเดียว
เดี๋ยวรอชมผลงานเรื่อยๆนะครับเซียนมอสนะครับนู่นเซียนมอสมาแล้วนะครับถือแหแล้วนะครับ
โอ้โหโดนอีกแล้ว
ทางนี้โอ้ยอีกแล้วโอ้ยคือว่า
ปลานิล
ถูกปลานะครับ
ใช่
เซียนมอสกับเซียนฟ้านั่น <laughs> เหมือนรู้งานเลยครับเซียนมอสเนี่ย
ตรงไหนไม่มีเหรอ
ฟากนั้นไม่มีเลยพอแหขึ้นแล้ว เซียนมอส <laughs> อาทิตย์ที่แล้วเสีย ฮะ
ไม่
ยัง
ในปลาน้อย
ปลานะครับปลาอะไร
ปลานิล
ปลานิลนะครับเอาเดี๋ยวดูเซียนมอสหว่านแหกัน
ปุ๊บ
ได้ไหมหอย
โอ้ยแค่นี้
โอ้เก่งเก่งเก่งได้ตั้งหลาย โอ้
หลายหายากกับขายยากที่ เนี่ยฐานนี่ปลานิลหลายตัวเนี่ย
ก็มีชาวบ้านเขามาหาหอยนะครับนู่นเดี๋ยว ไปนู่นแหละ ดูเซียนนะครับทางนี้ เซียนมอสหวานแล้วเนาะ
เดี๋ยวลองไปสาวแหที่นู่นเถอะ
ดูเซียนนัดหมานไหม นี่ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับหว่านแหหาปลากันวันนี้ทีมงานมากันแค่3 คน <laughs> อ้าว หมานไม้นะครับ ไปเดี๋ยวชมผลงานกันครับ แตกเต็มผืนเดี๋ยวเราลุ้นกันครับว่าหมานไม่หมาน
โดนปลาเลยเนี่ย
เซียนนัดบอกโดนปลายแล้วครับมุดแล้ว
โอ้ยวันนี้นี่เดียว
โอ้ยชาหนึ่งหลายตัวเลย
พักไหม
โอเคครับ
โอ้โอ้ โดนอีกแล้วเพื่อน
โดนเยอะ เนี่ย
ชาเนี่ย แป๊บนึงนะ
มุดอีกแล้วครับ
โอ้ย ตัว
เป็น10ชาหนึ่ง
ไม่ใช่ชานี่ไม่โอ้ เดี๋ยว ตายเลย
โอ้
ปลาฟังรอยตีน ปลาโอ้ยอีกตัว
คือเราย่ำในโคลนแล้ว
อ๋อ
ปลาก็จะ
นี่อีกตัว
ฝังในตัวในรอยเท้าเรา
ฝากเก็บได้เด้อ
มา
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนะ
ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับหาอยู่หากินนะครับ เซียนมอสเดินไปไหนไม่รู้นู่นหว่านแหทิ้งไว้แล้วก็เดินไปนู่นแล้วเซียนมอส
โอ้
อาทิตย์นี้เซียนมอสยอมนะครับเพราะว่าโดนทำโทษหลายอาทิตย์นะครับ เสียหลายขวดน้อยแล้ว มุดแล้วครับมุดแล้ว
โห ชานี่ไม่ต่ำกว่า10โอ้ย
ส่วนเราก็มีหน้าที่เก็บปลาใส่ถุงใส่กระชังนะครับนี่
ไม่ต้องหวานแล้ว ปลามัน ลองสาวนะ
เดี๋ยวชมฉากต่อไปครับผม เซียนมอสยอมเนี่ยนู่นเซียนมอสอยู่นู่นเดินนุ่งเน่งนุ่งเน่งอยู่นู่นนะครับ เซียนมอสบอกต่อยก่อนต่อยก่อนใช่ไหม ต่อยก่อน หรือไปขี้มา ไปเดี๋ยวชมการหว่านแหต่อครับ
เซียนมอส ปลาอะไรพี่ โอ้ นี่จะเป็นปลานิล
โอ้ไงทาง ทะลุทะลุตัวนี้เป็นของฉันอยู่นะ
ยังไงเสียล่ะปลาตัวใหญ่อ่ะ
ปลาชื่ออะไรอะ
ฮะ
ปลาชื่ออะไรหวานใดจะได้ปล่อย
อ๋อ จอนนี่หรือเปล่า
จอนนี่
นี่นึกว่าลาบูบู
ลาบูบูหรือเปล่า
เซนมอส
นี่นะ
มันจะชื่อซ้ำกับเขา
โดนอีกแล้วนะครับเพื่อน
นี่ก็เป็นตัวเตะ
เซนมอสโดนอีกแล้วนะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่แล้ววันนี้
อันนี้ก็เสีย
ประมาณ 7 ขีด 8 ขีด
ทุกอาทิตย์ จะเป็นปลานิล
ไปโยนถุงมา
ปุ๊บ โอ้
โอ้ตัวใหญ่เลย
สวย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไป
เอา
ได้หวาน
วาน
อันนี้
ใหม่ก็
แล้ว3 2 1 action วาน
ตัวเตะ
รุด
ไป
ถ้าหวานได้จอนนี่ก็
หาปลากัน คือเซนมอสด้วย
ปล่อยเพราะว่าปลา เมื่อกี้ชื่อจอนนี่
เซนมอสปล่อยปลานะครับ
เมื่อกี้
โอ้เหลืออีกตัวนึงนี่คู่กัน
อีกตัวนึง อ๋อคู่กันเอาไหน
ไป
คู่กัน ไหน หมออันนี้
นี่หน่อยกว่านิดนึงอ่ะ
น้อยกว่านิดนึงก็
โอ้ย
โอเค <laughs> ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตามล่าจอนนี่กัน จอนนี่
อะไรเว้ย
เอาใหม่มาปักให้เด็ก
โอ้เพื่อนๆเหมือนโดน ปลาอะไรเดี๋ยวนะ โอ้ น่าจะเป็น ไทเกอร์หรือเปล่า โอ้เรียบร้อย
โดนอีกแล้วนะครับอีกขวดตัวหนึ่ง
ขาด
เซนมอสกัน เสาแผลขึ้นแล้ว ถูกไหมเซนมอส
ประมาณ4-5
ไปพาเพื่อนๆไปดู <laughs> เซนมอสนะครับวันนี้ เห็นว่า 4-5 นะครับงวดนี้ <laughs> ไม่ใช่งวดนี้ใช่ไหม
วันนี้แหละ4-5
<laughs> อันนี้ก็ เป็นการหว่านแหนะครับ นี่ เซนมอสทักทาย FC หน่อยครับ
จะเอ
โอเค
เมื่อกี้นี้ใครว่าอะไรนะคะ
เปลี่ยนกติกาครับ
ครับ
ใครได้ปลาดุกกับปลาช่อนถือว่าไม่เสีย
ว่าไงครับ ใครได้ปลาดุกกับปลาช่อนถือว่าไม่เสียโตเตว่าไง
เสียอะไร เสียอะไรครับ
เสียเหล้าขาวขวดน้อยนึง
เสีย1 ซาว
คือถ้าใครได้ปลาดุกกับปลาช่อนไม่เสีย
ใช่
บักสองซาว
2 ซาวโอ
ใช่
แล้วเรา
เค
หว่านแหไม่แตกด้วย <laughs> เอาเดี๋ยวรอชมกันครับว่ากติกาของเราวันนี้เปลี่ยนเนาะใครได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง
เอา ดูเสียนมอด
หรือมากกว่าตัวหนึ่งก็ได้หรือปลาดุกนะครับคือจะไม่เสียสองซาว
โอเค
ถ้าใครไม่ได้คนนั้นเสียนะ
โอเค
ไป ต้องสู้แล้วเพื่อนๆสู้ เอ้
มอด
วันแล้ว
หว่านแหต่อ โอ้
เสียนมอดลง
ยไปขึ้นศอกหว่านแห
เอาตอนนี้ดวลกัน ดูสิ
พี่มอสมุดแล้วนะครับเจ็ด
โตเต๋บ้างไง
โอ้ตัวเตะได้ตัวเล็กๆ
ดูสิดูสิ
นี่ตัวเตะได้ตัวเท่านี้ ครับนี่
ว้าว สุดยอด
เป็นไง
โอ้
ดูเซียนมอสดูเซียนมอสว้าว
นี่ ว้า วโอ
ดวลกัน
โอ้โหทำไมมันต่างกันจังเลย
โอเค
ขอได้ไหมเนี่ยโอ้
รู้เรื่อง
พี่มอสได้ปลาตัวใหญ่แล้วครับโอ้
<laughs>
ยเอาเดี๋ยวเราต้องสู้ต่อ ผมเจอ
หาดูไหม
จอนนี่แล้วนะครับ
จอนนี่
ของที่ของเซนมอสเขาปล่อยออกมานะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู
โอเค เหลือ ลาบูบูกับจอนนี่ตอนนี้เจอจอนนี่แล้ว
ตอนนี้โดนเรียบร้อยแล้วโอเค3 2 1ผมมุดแล้วมุดอยากมุด
<laughs> มอสกำลังเอาแหขึ้น ดูโตเต หายไปขึ้นชั่วโมง โว้โอ้ <laughs> อีกแล้ว
เดี๋ยวปล่อยกัน3 คนเลยเอา
วันนี้มา3 คนปล่อย3 คนตัวนี้ใครจะได้
โอ้พลาด
ตามหาล่ากันต่อไป โตเตสู้ไหม
สู้ครับ
โอ้ดู
ต้องหาต่อ
เซียนมอส
เจ้านี่อยู่ไหน
สู้ ไปแสดงว่าจอนนี่นี่หนังเหนียวจริง
ยังอยู่
<laughs> เดี๋ยว
โอ้
ล่ากันต่อ3 คนก็ปล่อย3 คน
เอา
สู้
ตัวเล็กๆไปก่อนก็แล้วกันดังนั้นเนี่ย
เหมือนโดนปลาเลยเพื่อนๆน้ำไม่ลึก ไม่ต้องมุด นี่เจอแล้ว หรือจะเป็นลาบูบูหรือจะเป็นจอนนี่นะ ชุบนี่ โอ้อันนี้น่าจะเป็นลาบูบูโอ้ ดี ยังอยู่ยังอยู่ อันนี้น่าจะเป็น พี่มอสใจจอนนี่ไหม
อืม
หรือว่าไม่ใช่หรือจะเป็นลาบูบูเนี่ย น่าจะเป็นลาบูบูตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปตามล่าจอนนี่กันไปเพื่อนๆเอาไป
เดี๋ยวเหมือนโดนปลาใหญ่นะครับแหเซียนมอสเดี๋ยวช่วยแหเซียนมอสเฮ้ยเดี๋ยว
ช่วยหา
เอา ได้
ผมเจอแล้วเดี๋ยวมุดก่อน
ฮะ โตเตนะ
ว้
ปลาอะไรโตเต
าว น่าจะเป็นปลากดนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะเพื่อนๆโอ้ยปลาดุก
โอ้
ว้าว
นา
อ้าว
ไม่เสียแล้ว
อ้าวใครได้เนี่ยจ้าเนี่ย
ตามสัญญานะครับไม่เสียแล้ว
อ้าว คือใครได้ปลาดุกนะครับคือไม่เสียใช่ไหม
อ้าว
นั่นไง
โตเตได้
เอาก็เหียผมมาข้โมยปลาเหียผม
โอ อันนี้ แหเซียนมอสแต่โตเตงมโตเตหาแต่โตเตได้ปลาดุกตัวใหญ่
ได้ครับคือตามสัญญาคือว่าใครได้
ไหนขอ
ปลาดุกกับปลาช่อนมันเสีย
โอ้โ
โอ้เหีย
นี่คือ
ห
ผม
ลักษณะปลาดุกนานะครับ
อันนี้เป็นแหของเซียนมอสแต่โตเตไปเจอมา
เขา แต่ว่า ใช่ครับคือ
เซียนมอสกระจังมาแล้ว
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ปลาดุกบิ๊กอุยหรือก็รัสเซียนะครับนี่คือปลาดุกนานะครับ
โอ้นี่ค่ะ
ลักษณะตัวจะเหลืองๆแบบนี้
เป็น
เพื่อนๆของโต๋เต๋นะครับที่ได้
ผลงานโอเค ครับ ในแหเซียนมอสครับ
<laughs> ปล่อยได้ไหม ตอนนี้มีน่าจะประมาณ 7-8 ขีดนะครับปลาดุกเนื้อเขาจะแน่นมาก
ขอดูใกล้ๆหน่อยโอ้เหลืองเลย
นี่ เมนูผัดเผ็ดผัดฉาต้องมาแล้ว
ไป
ภูมิใจไหม
จะอยู่ว่าไงเว้ยมาขโมยปลาเหียกัน
ไปเพื่อนๆเราก็
อ้าวถ่ายให้เซียนมอสนะดูผลงานเซียนมอสหน่อย
ลุ้น โอ้นี่เป็น
โอ้ไม่ต่ำกว่า5 โลแล้วครับวันนี้
ผลงานกับเซียนมอสไปเพื่อนๆ
ไม่ต่ำกว่า 5 โลไปเดี๋ยวเราไปหาปลากันต่อครับ ไปดูผลงานของผมวันนี้ครับ หมานไหมวันนี้ <laughs> คลิปหว่านแหนะครับหาปลา ตัวแล้วกันนะครับ ประมาณ 4-5 โล โอเค เดี๋ยวไปดูของเซียนมอสกัน เซียนมอสน่าจะเยอะหน่อยนะเพราะเซียนมอสหมานครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูของเซียนมอสครับ นี่ ที่ใส่ปลาหรือกระชังนะครับ ของเซียนมอส โอ้โห โอ้ยอยู่กี่โลเนี่ย โอ้โห อ่ะทางนู้นอีกกระชังหนึ่ง หวานแล้วทางนี้ โอเคนะครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปหว่านแหนะครับหาปลานะครับหาอยู่หากินแบบวิถีชาวบ้านเลย สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่เนาะก็ฝาก กดติดตามผมไว้นะครับทีมงานก็ยังหว่านอยู่นะครับเข้าหว่าน แต่ผมก็โอ้โหไม่ต่ำกว่า5 โลนะครับวันนี้ แต่คลิปนี้ผมขอตัว ก่อนนะครับสวัสดีครับผม มาชมผลงานกันครับอันนี้ของผมนะครับเนี่ยประมาณ5 กิโลนะครับ อันนี้ของเซียนนัท6 กิโลไม่ขาดนะครับปลาเขาได้ปลาตัวใหญ่ด้วยนะเสียขดน้อยหนึ่งนี่ของเซียนมอสนะครับ ได้ปลาดุกใช่ไหมเซียนมอส
ปลาดุก
นะ กลืนลงคอไหมนะปลาดุกใครได้อะ
จากเลี้ยวไปจับเอาแหกันเว้ย
อ่ะ ฝากเซียนมอสฝาก FC หน่อย
มาอาทิตย์หน้าฟังนี้เลย
โอเคนะครับ
เจอกันได้
อาทิตย์หน้านะครับเราก็จะหว่านฝั่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับการหว่านแหของผมเนาะ เซียนมอสนะครับกับเซียนนัทนะครับอันนี้ของเซียนนัทอันนี้ของผมนะครับ ของผมก็ประมาณ3 โลนะครับเซียนนัทก็ประมาณ5 โลนะครับแต่เซียนมอสก็น้ำหนักก็น่าจะเยอะกว่าเขาหน่อยเนาะเพราะได้ปลาตัวใหญ่ เสียอีกแล้วนะครับไปสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนครับ อย่าลืมนะครับใครที่มาชมคลิปผมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม
เอ้า เดี๋ยวบอกเปล่าปลานินคางดำ
<laughs> ไหน
<laughs> ลองดูปลานินคางดำ
ปลานิลคางดำ มีไหมไม่มีนะ
นี่
ยังไม่มานะครับยังไม่มาถึงนะครับ
ไม่ใช่ปลาหมอนะปลานินคางดำ
นี่ประมาณ6 โลอันนู้นประมาณ5 โลไป